เกณฑ์คาดต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะมาเริ่มต้นจากกลุ่มราศีสัตว์สี่เท้าหรือปัสสาวะราศีกันก่อนนะครับ ประกอบไปด้วยลัคนาราศีเมษพฤษภและสิงห์ครับ พระพฤหัสถ้าทับลัคนาจะมีผลกับเรือนวินาศและเรือนสุภาของคนลัคนาเมษ เพราะฉะนั้นเกณฑ์คาดเกิดขึ้นกับดวงไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องจะเสียหมดจะเสียแค่บางเรือนและบางเรื่อง เพราะว่ามนุษย์เรามีทั้งเรื่องของการเงินการงานความรักและสุขภาพนะครับ วินาศกลุ่มลัคนาจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องร้ายๆแบบที่ไม่ทันตั้งตัว ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเกิดจากคนใกล้ตัว หรืออาจจะเกิดจากคุณไสยก็ได้นะครับ วินาศเนี่ยอาจจะเกิดจากการพูดแบบปากต่อปากใส่ร้ายเราในเรื่องที่เป็นเท็จ แล้วเราก็เสียหายก็ได้หรือว่าอาจจะลอบทำร้ายเราเลยก็ได้แบบตรงไปตรงมา หรืออาจจะแอบทำของบางอย่างใส่เราก็ได้เช่นกัน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนว่าจะรุนแรงถึงขั้นแบบตุเย่เลยหรือเปล่า แต่เจ้าเรือนสุภาพพระพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนไปกุมลัคนาเหมือนกัน ก็จะส่งผลทำให้คนที่เกิดลัคนาเมษในช่วงนั้นเนี่ยนึกสิ่งใดต้องการสิ่งใดก็จะสมดังใจปรารถนา ช่วงที่อธิษฐานจิตขอพรก็จะสำเร็จสมดังใจ คุณตั้งเป้าหมายอยากจะสำเร็จอยากจะทำอะไรก็จะสำเร็จสมดังใจนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่ดี และเป็นจังหวะที่ดีมากที่จะอธิษฐานจิตขอให้ตัวเองพ้นจากสิ่งที่เป็นอาเพศหรือว่าภัยต่างๆที่มองไม่เห็นด้วยเช่นกัน นี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับลัคนาเมษที่พระพฤหัสเนี่ยทับลัคนาได้เกณฑ์คาดนั่นเอง ต่อไปครับลัคนาราศีพฤษภพระพฤหัสทับลัคนาได้เกณฑ์คาดครับ แต่ว่าเจ้าเรือนคือลาภะกับเรือนมรณะ คือพระพฤหัสไปกุมลักเริ่มจากมรณะก่อน เรือนมรณะมากุมลักเนี่ยความอันตรายอาจจะเข้ามาหาคุณหลักๆแล้วก็คืออาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพล คนเหล่านี้อาจจะมีภัยกับเราในช่วงระยะเวลานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ห้ามไปมีปัญหากับคนเหล่านั้นเลย รวมถึงระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆที่อาจจะตามมาด้วยเช่นกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพระพฤหัสเจ้าเรือนลาภะก็มากลุ่มลัคนา ก็อาจจะทำให้มีความฟลุกลากลอยเสี่ยงโชคและประสบความสำเร็จสมดังใจที่คุณแบบอยากจะเล่นสิ่งเหล่านั้นก็ว่าไปไม่ว่าจะหวยลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นเช่นกัน สุดท้ายก็ลัคนาราศีสิงห์พระพฤหัสทับลัคนานะครับได้เกณฑ์คาดและพระพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะกับเรือนปุตตะของคนลัคนาสิงห์มรณะเนี่ยเห็นไหมมากลุ่มลักอีกแล้วเป็นเกณฑ์คาดระวังครับระวังครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายธรรมะหรือว่าศาสนาอื่นๆหรือลัทธิที่มันไม่เป็นความจริงที่มันหลอกคนที่มันหลอกคนทำพิธีหรือครูบาอาจารย์ปลอมๆที่ไม่ได้มีความรู้จริงๆเข้ามาคุณอาจจะได้รับของที่มันไม่ดีอาจจะได้รับขันที่มันเป็นขันที่ไม่ได้ดีหรืออาจจะได้ทำพิธีกรรมแปลกๆที่มันก็ไม่ได้มีจริงแต่ทำให้คุณเสียเงินเสียทองหรืออาจจะรับของมาจากพระหรือว่าท่านผู้ไหนก็ไม่รู้แต่ของนั้นเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นต้นคุณก็ต้องระวังเรื่องพวกนั้นด้วยพระพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะมากุมลัคนาปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่การลงทุนการเสี่ยงดวงนะครับรวมถึงบริวารและการมีแฟนนะครับช่วงนั้นก็จะสละโสดจะมีโอกาสดีๆเข้ามา จะมีบริวารคอยช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะครับ ช่วงนั้นทุกอย่างก็จะได้ดั่งใจไปหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ